และตั้งแต่เวลา 24 นาฬิกาของคืนนี้นะคะ รถตู้โดยสารบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิจะต้องย้ายไปจอดที่ใต้แอร์พอร์ตลิ้งค์มักกะสันค่ะ แต่ว่าวันนี้ผู้โดยสารและคิวรถตู้ส่วนใหญ่ก็ยังจอดรอผู้โดยสารอยู่ในจุดเดิมค่ะ บรรยากาศบริเวณรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในวันนี้ ซึ่งเป็นวันทดลองจัดระเบียบคิวรถตู้โดยสารวันสุดท้ายก่อนจะบังคับใช้ โดยย้ายคิวรถตู้โดยสารจากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปยังแอร์พอร์ตลิ้งค์มักกะสันอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้ ล่าสุดพบว่าคิวรถตู้โดยสารบริเวณโดยรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ทั้งด้านราชวิถี ดินแดง พญาไทยังจอดรอรับผู้โดยสารเป็นจำนวนมาก ขณะที่ผู้โดยสารส่วนใหญ่ก็ยังคงยืนรอใช้บริการบริเวณดังกล่าวเช่นเดิม ทั้งนี้ตั้งแต่ 24 นาฬิกาของคืนนี้เป็นต้นไป รถตู้ทุกคันที่จอดอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จะต้องย้ายไปจอดบริเวณใต้แอร์พอร์ตลิงค์มักกะสัน โดยจะมีชุดตรวจประกอบไปด้วยทหาร ตำรวจ กรมการขนส่ง ขสมก. เข้าตรวจสอบรถตู้ทุกคันว่าปฏิบัติตามที่ได้ตกลงกันไว้หรือไม่